พระเจ้าให้ผมตั้งข้อสังเกต ผมถามตัวเองและใคร่ครวญพระวจนะ และผมไปหา search ในโซเชียลในเพจของคริสเตียน ผมมีความสงสัยว่า รัสเซีย จะครอบครองยุโรปไหม พระคัมภีร์ดาเนียล พระคัมภีร์เอเสเคียล พระธรรมวิวรณ์ได้พูดถึง ผู้มีอำนาจ ที่มาจากทิศเหนือ เมื่อผมดูแผนที่แล้วรัสเซียอยู่ทิศเหนือของอิสราเอล ผมมีคำถามและใคร่ครวญเรื่องนี้ เพราะว่าเบื้องปลายแล้ว ผู้ครอบครองผู้มีอำนาจทิศเหนือนี้เขาจะกรีทัพมาและมาที่อิสราเอลที่อารัมเกโดน พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงกำหนดเบื้องปลาย เหตุการณ์ต่างๆในโลกนี้ไว้ ผมไม่รู้ว่าประเทศไทย เราจะเป็นเหมือนเมียนมาไหม อีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าผมไม่รู้ แต่ผมต้องที่จะพึ่งพระเจ้า และดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญา เรียนด้วยความเคารพด้วยความจริงใจด้วยความตรง ผม ไม่ฝักฝ่ายการเมือง ใดๆทั้งสิ้น แต่ผมฝักฝ่ายอย่างเดียวคือความยุติธรรม ความยุติธรรมของพระเจ้า ความถูกต้องความชอบธรรม ของพระเจ้า ความจริงของพระเจ้า แล้วก็ใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้ พระเยซูคริสต์ตรัสว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นความจริง ใช่ไหมครับ พระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่6ใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์นั้นเป็นทางเดียวถึงพระบิดาพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นความจริงเป็นชีวิต เป็นทางนั้น ความจริงทั้งมวลความจริงทั้งมวลนั้นเป็นฝ่ายความสว่าง ความจริงนั้น ที่ท่านและข้าพเจ้า ต้องที่จะชันสูตร คนที่มีข้อมูล ละเอียดมากมาย ก็จะได้เปรียบคนที่มีข้อมูลแค่เล็กๆน้อยๆ เมื่อผมมีข้อมูลมากมาย เมื่อผมมีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับ เครื่องมือ ผมก็จะได้เปรียบเพราะผมรู้ว่าเครื่องมือไหนมีประสิทธิภาพแบบไหนอย่างไรทำงานได้มากน้อย อย่างไรผมก็เข้าใจ เช่นกัน เมื่อเรามีข้อมูลมากมาย ก็จะช่วยให้เราได้เข้าใจว่า อะไร คือ ของแท้ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ เราต้องรู้จัก พระวจนะคำของพระเจ้า พระเจ้าได้กำหนดไว้แล้วที่เราได้อ่าน พระองค์กำหนดไว้แล้วในเบื้องปลายของโลกนี้ อะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้ากำหนดไว้แล้วพระเจ้าบอกไว้แล้ว ผมมั่นใจ ว่า ประเทศสหรัฐอเมริกา จะตกขอบ หมายความว่าจะ ไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนี้แล้ว และผมมั่นใจว่าประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะ โอ้เพื่อน bye bye จะช่วยประเทศอิสราเอลไม่ได้ และเมื่อประเทศอิสราเอลนั้น ถูกลุมล้อมที่เขาจะมาทำลายให้สูญสิ้นไปจากโลกนี้ คนอิสราเอลจะเรียกร้องพระมาสีหะและพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมา ไม่รู้นานแค่ไหน แต่พระคัมภีร์บอกแล้วว่า ให้ ธรรมิกชนอธิษฐานเร่งเร้าพระเจ้าพระบิดา เพื่อ เราจะรอดได้ ผู้ที่ได้รับการร้ายผู้ที่ถูกข่มเหง ผู้ที่ ได้รับสิ่งเหล่านี้พระเยซูบอกว่าไงนะ คำเทศนาบนภูเขา เขาก็เป็นสุข เพราะเขาจะได้แผ่นดินสวรรค์เป็นมรดก ผมไม่รู้ ว่ายุคสมัยของเรานี้ จะมีการข่มเหงรุนแรงมากน้อยแค่ไหน แต่พระเยซูบอกว่าไงอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้ฝ่ายร่างกายถูกไม่ถูก พระเยซูบอกว่าอย่าหวั่นวิตกเลยเพราะว่าผู้ที่จะพูดแทนท่านคือพระองค์ที่อยู่ในท่านคือพระเจ้าวิสุทธิ์ที่จะพูดเวลา เรายืนต่อหน้ากษัตริย์หรือต่อหน้าผู้ปกครองหรือต่อหน้าผู้ที่จะตัดสินชีวิตของเรา พระเยซูบอกว่าสิ่งเหล่านี้ให้เราระวัง ให้เราระวังในการดำเนินชีวิต สำคัญมาก ถ้าหากว่าเรา ไม่รู้จัก พระวจนะคำของพระเจ้า เกรงว่า เราจะพ่ายแพ้ แต่ขอบคุณพระเจ้า ท่านและข้าพเจ้าจะตั้งใจ จะยึดเอา ชีวิตของท่านโยบ จะยึดเอา พระวจนะของพระเจ้า พระเยซูทรงตรัส พระองค์ทรงตรัสถึง เหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นกับมนุษยชาติทั่วโลก ผมมี ภาระใจ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องใคร่ครวญ พระวจนะของพระเจ้าเพื่อว่าเราจะได้เข้าใจถูก เพื่อว่าผีมารซาตานศัตรูจะไม่หลอกเรา ผีมารซาตานจะพยายามหลอกให้เรามองพระเจ้าผิดๆในวิวรณ์บทที่6ข้อที่7ข้อที่8ในพระธรรมตอนนี้ที่บอกว่า เหตุการณ์ที่ร้ายแรงนี้จะเกิดขึ้น ในตอนนี้เราพบโรคระบาดโควิด -19 โอมิครอน ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ บางคนก็อาจจะ มีคำถาม ในจิตใจของตัวเองว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าถึง ให้โรคร้ายนี้มันเกิดขึ้นกับมนุษย์เรา พี่น้องถ้าเราไม่รู้พระคัมภีร์อย่าง ชัดแจ้ง บางทีเราจะถูกศัตรูนั้น ที่จะล่อหลอก และทำให้เรามองพระเจ้าผิดๆ ผมต้องยอมรับว่า ในวาระเวลานี้ สังคมโลกเรากำลังเผชิญกับเรื่องแรงๆเนี่ย พร้อมๆกันเลย นอกจากโรคระบาดโควิด -19 โอมิครอน นะครับ เมื่อวันสองวันนี้ก็มีการที่จะใช้ อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร สงครามก็เกิดขึ้นย่อยๆ ระหว่างรัสเซียกับยูเครน อันนี้ก็เกิดขึ้น แต่ถ้าเราตามข่าวเราก็พบว่าสงครามนี่มันก็มี การปะทุเกิดขึ้นมา เสมอเสมอ เพียงแต่ว่าเราจะสนใจฟังที่ไปที่มาของสงครามนั้นไหม ถ้าใกล้ประเทศไทยก็เป็นเมียนมา ผมเองก็มีความรู้สึกว่าร้อนใจเศร้าใจทุกข์ใจ เพราะว่าทราบว่าคริสเตียนเมียนมาก็พบในโซเชียล ที่เขาต้องอธิษฐานร้องไห้ขอพระเจ้าเมตตาต่อประเทศแผ่นดินแม่ประเทศของเขา ประเทศไทยเรา แผ่นดินแม่ ประเทศไทยประเทศสยามชื่อเดิมชื่อสยามประเทศ เราก็มีการที่ไม่ค่อยสงบสุข มีการ ขัดแย้งทางด้านความคิด เพราะฉะนั้นคริสเตียนไทยก็ขอให้เราอธิษฐานเพื่อประเทศไทยนะครับ นอกจากโรคระบาดโควิด -19 โอมิครอน พี่น้องคงทราบข่าวแล้วตอนนี้โอมิครอนก็พยายามที่จะติดเชื้อง่าย และทวีมากขึ้น แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะชูใจท่าน พระเจ้ามีฤทธิ์เดชอาเมน พี่น้องต้องอธิษฐานแล้วก็ท่องในพระธรรมสดุดี 91 ให้พระองค์เป็นที่อารักขาชีวิตของเราชีวิตคริสเตียนของเรานะครับเราเชื่อมั่นเมื่อเราอยู่ในที่กำบังในป้อมปราการของพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ เราเชื่อมั่น ว่าพระเจ้าจะปกป้องประชากรของพระองค์ไม่ได้ให้รับ ผลร้ายของโรคระบาดโควิด -19 ก็ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ขอให้เรามีกำลังความกล้าให้เรามีกำลังความเชื่อ ที่เราจะเชื่อมั่นว่า พระเจ้าแสนดี พระเจ้ารักท่านและข้าพเจ้า พระเจ้าจะปกป้องท่านและข้าพเจ้า จากโรคระบาดนี้อาเมน นะครับ ในวิวรณ์บทที่ 6 เราจะพบว่า เหตุการณ์ร้ายๆนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันเลยในข้อที่ 8 นะครับ นั่นก็คือ1 ใน 4ของ มนุษยชาติ ต้องรับ ผลของการสงครามพระคัมภีร์ใช้คำว่าดาบ เมื่อ พระเจ้าทรงแกะตราดวงที่ 4ผู้ที่ขี่ม้านี่ชื่อว่ามัจจุราชหรือความตายนะครับ ในข้อที่ 8 วิวรณ์บทที่ 6 แล้วก็ แดนมรณาตามหลังผู้ที่ขี่ม้านี้ ผู้ที่ขี่ม้านี้ชื่อมัจจุราชหรือความตายนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะมีการกันดารอาหาร ผมได้ยินข่าวล่าสุดหลังจากเกิดสงคราม รัสเซียที่ใช้กำลังทางทหารกับยูเครนนั้น ผู้ที่อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับอาหารเนี่ยออกมาพูด ว่าอาหารเนี่ยมัน มีแนวโน้มที่จะราคาแพงขึ้น ประการที่3นั่นก็คือ โรคระบาด ในข้อที่8วิวรณ์บท6นี้ นะครับ โรคระบาดตอนนี้ที่เราเข้าใจได้ชัดเจนโอมิครอน ที่มันกลายพันธุ์ แล้วก็ประการสุดท้ายนี้ ในข้อที่8พระคัมภีร์ได้พูดถึงสัตว์ร้าย นะครับ อันนี้คือ1ใน4ของพลโลกที่ต้องเผชิญ อาเมน อาเมนไม่ได้แปลว่าดีใจใน1ใน4ไม่ใช่แต่อาเมนแปลว่าเราไม่ได้ นับจำนวน1ใน4นั้น พระเจ้ารักษาปกป้องประชากรของพระเจ้าเมื่อเรา ที่จะดำเนินชีวิตสัตย์ซื่อดำเนินกับพระเจ้าอาเมน พระเจ้าจะเลี้ยงดูคนของพระองค์ พระเจ้าไม่ให้การร้ายนี้ เกิดขึ้น กับเราทั้งหลายซึ่งได้ชื่อว่าธรรมิกชน คนของพระเจ้า นะครับ ผม พระเจ้าทรงที่จะเร้าใจและให้ผม นำพระวจนะของพระเจ้ามาชูใจพี่น้องในเช้าวันนี้ หัวข้อในเช้าวันนี้ ก็อยากจะเรียนชูใจพี่น้อง นั่นก็คือ ท่านและข้าพเจ้า ธรรมิกชนคริสตจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า จะอยู่ในความรักของพระเจ้าพระเยซูคริสต์และพระบิดา พระเจ้าจะปกป้องท่าน พระเจ้าจะปกป้องคนของพระองค์อาเมน สิ่งเลวร้าย เหตุร้ายต่างๆจะไม่เกิดขึ้นกับเราอาเมนไหมอาเมน แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ ในปัจจุบันนี้ ที่รุนแรงและหนักหน่วง แม้ว่าจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการเศรษฐกิจการเงิน การธุรกิจค้าขาย ตอนนี้โลกกำลังเผชิญวิกฤตของ การธุรกิจ business การค้าขายการ อะไรต่างๆ เผชิญอย่างรุนแรง ใน พระวจนะคำวันนี้ ท่านและข้าพเจ้าอยู่ในความรักของพระเจ้า พระเจ้าจะปกป้องอาเมน